จังหวัดจันทบุรีประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานใหญ่ค่ะ วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และงานกาชาดประจำปี 2569 นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรำลึก และงานกาชาดจังหวัดจันทบุรี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานทหารตำรวจ และคณะทำงานฝ่ายต่างๆ เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อหารือ แนวทางและติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานในทุกด้าน ที่ประชุมได้รายงานความพร้อมของแต่ละฝ่าย ทั้งด้านสถานที่ความปลอดภัย และกำหนดการจัดกิจกรรม โดยจังหวัดได้กำหนดจัดพิธีสำคัญในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 5:30 น.ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สวนสาธารณะทุ่งนาเชย ประกอบด้วยพิธีถวายราชสักการะ พิธีบวงสรวง และพิธีสงฆ์ขณะที่ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ และมีกิจกรรมรำบวงสรวงถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยจังหวัดได้เตรียมความพร้อมเต็มที่ เพื่อรองรับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงานอย่างยิ่งใหญ่